สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องที่เข้ามารับชมในคลิปนี้สุผู้สุคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเผาข้าวหลามนะครับ ก็จะเป็นการเผาข้าวหลามแบบ โบราณนะครับ ตั้งแต่สมัยนั้นก็สิเผากันแบบนี้นะครับ แต่ว่าวิธีการเฮ็ดก็สิยุ่งยากกว่าสมัยนี้อยู่ สมัยนี้การเผาข้าวหลามนั่นเป็นเรื่องที่ง่าย เพราะว่ามีเทคนิคหลายๆอย่างใส่เป็นการอบโอ่งเป็นการอบเตานะครับ เผาอบเตาก็มีอบโอ่งก็มีนะครับ บางคนเขาก็ต้มเอานะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นย้อนยุคจักหน่อยนะครับ เพื่อนๆบางคนพี่ๆน้องๆอาจสิบ่เคยเห็นวิธีการเผาข้าวหลามในลักษณะนี้นะครับสมัยผมยังน้อยอยู่ตั้งแต่ยุค 90 นะเป็นการเผาข้าวหลามที่เผากันแบบนี้แหละครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์หลายๆอย่างให้พร้อมก่อนนะครับ ไปกันเลย อันดับแรกเราก็ต้องหาไม้ก่อนนะครับ ของผมก็สิใส่ไม้ไผ่บ้านเนาะเพราะว่าผมมีไม้ไผ่บ้านอยู่ มันมีลำอ่อนๆอยู่นี่ 2-3 ลำนะครับ ผมก็สิตัดเอาแค่ลำเดียวพอนะครับ เพราะว่าลำเดียวนี่ก็ได้หลายบั้งอยู่นะครับ ประมาณ10 15ถึง20บั้งนะครับ ก็ยาวเติบอยู่ พอเรามั่นใจแล้วว่ามีไม้ มันที่นี่ก็มาเริ่มมาเขากันนะครับ ผมก็สิมาเขาทิ้งไว้จัก2-3 ชั่วโมงเนาะ ผมก็ใส่เกลือลงไปนำกำมือหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นผมก็สิมาเตรียมบักพร้าว เตรียมคั้นน้ำกะทินะครับ นี่คือบักพร้าวที่ผมขูดไว้แล้ว ก็สิใส่น้ำอุ่นในการคั้นน้ำกะทินะครับ ก็เทลงไป เทน้ำอุ่นลงไป บักพร้าวที่เราขูดไว้นะครับ คั้น บีบ นวดๆไปนวดมา ผมก็บ่เคยคั้นดอกครับ ผมก็เห็นเขาเฮ็ดก็เลยเฮ็ดตามเขานี่สำหรับกากมันนี่เราก็บ่ได้ทิ่มนะครับ เอามาไว้ถ้าปิดจุกข้าวหลามเราก็หลังจากที่เรากรอกข้าวกรอกน้ำกะทิลงไปแล้วนี่เราก็สิใส่กากที่เราเก็บไว้นี่แหละครับไปปิดจุกก่อนที่เราสิเอาบักข้าวหลามไปเผานะครับ ก็หลังจากที่ผมคั้นน้ำกะทิได้แล้ว ผมก็สิเอาน้ำตาลทรายแดงนะครับ มาใส่ขั้นตอนเอาน้ำตาลใส่นี่ ผมก็ลืมกดบันทึกนะครับ ผู้ใดมักหวานแห้งหวานค่อยก็ซิมเอานะครับ หลังจากที่เราเทน้ำตาลลงไปเราละลายน้ำตาลแล้วซิมเอา บัดที่นี่ผมก็สิมาตัดไม้ไผ่ การตัดไม้ไผ่นี่ ผมก็สิตัดห่างจากขอประมาณนิ้วหนึ่งตอนตัดเราก็ต้องตรวจเช็คนำสำหรับบ้องไม้ไผ่ที่ใช้งานได้ มันก็ต้องมีเยื่อขาวๆแบบนี้นะครับ บ้องใดที่มัน บ่มีเยื่อนะครับ ที่เป็นดำๆแบบนี้ ก็คือถือว่าใช้งานบ่ได้นะครับ บ่สามารถที่จะเอาไปเฮ็ดบั้งข้าวหลามได้ นี่แบบนี้เลยใช้งานบ่ได้วีทิ่มไป พอเราตัดบั้งไม้ไผ่เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาที่นี่ก็สิมาเตรียมข้าวที่จะกรอกใส่ในบั้งข้าวหลามของเรานะครับ นี่ข้าวเตรียมไว้แล้ว ของผมผมสิเตรียม ผมสิใส่ในถั่วลิสงนะครับถั่วดินบ้านเฮานี่แหละครับ ใส่ส่ำพอประมาณที่ความต้องการของเฮานะครับจะใส่หลายโพดมันใส่หลายโพดมันก็สิบ่แซ่บนะครับข้าวก็สิบ่จับโตกันเนาะ แล้วก็คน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 คลุกเข้าให้เข้ากันนะครับ ในขั้นตอนต่อไป มันที่นี่ก็มาเอาเตรียมบ้องไม้ไผ่ของเฮามาเตรียม กรอกข้าวได้เลยนะครับก่อนที่ผมสิกรอกข้าวลงไปในบ้องไม้ไผ่ผมสิตักน้ำกะทิลงไปในบ้องไม้ไผ่ก่อนช้อนหนึ่ง แล้วก็มากรอกข้าวลงไปในบ้องไม้ไผ่บ่ให้เต็มแห้งนะครับให้เหลือไว้ประมาณ จักประมาณนิ้วครึ่งหรือว่านิ้วหนึ่งก็ได้ อย่าให้มันเต็มแห้งนะครับ ตามโดยน้ำกะทินะครับ กรอกน้ำกะทิลงไปนี่ ให้เสมอกันกับข้าวที่เรากรอกลงไปบ่ต้องกรอกให้มันเลยข้าวขึ้นมา มันสิพอดีนะครับ นี่ครับก็สิได้ประมาณนี้เลยนะครับพอดี บัดที่นี่ก็มาปิดจุกด้วยกากบักพร้าวที่เราเก็บไว้นั่นล่ะครับ สิยัดลงไปยัดให้เต็มกดให้แน่น แบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเฮ็ดกันหลายคนผู้หนึ่งก็ไปก่อกองไฟไว้ถ่าเลยนะครับแต่ว่านี่ผมเฮ็ดผู้เดียว มันก็สิยุ่งยากแน่ ถ้ามีคนก่อไฟไว้ถ่ามันก็ง่ายการก่อไฟนี่คือต้องก่อไว้ให้มันเป็นถ่านก่อนครับก่อกองใหญ่ๆไว้ พอให้มันเป็นถ่าน ให้มันร้อนๆเป็นถ่านเคลียร์ถ่านเข้ามา เคลียร์ถ่านเข้ามาหม้องราวที่เราสิซัน บั้งข้าวหลามของเรานะครับ พอไฟเราได้ที่แล้วก็มาเริ่มเผากันเลยครับ หลังจาก1ชั่วโมงผ่านไปนะครับนี่มาเบิ่ง กำลังฟดเดือด บั้งข้าวหลามเฮากำลังเดือดฟดปอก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 นะครับนี่เบิ่งเอานี่ครับ ฟดขึ้นมาแนวนี้ ถือว่าได้ที่แล้ว นี่ตัวนี้น่าจะ ได้ที่แล้วครับนี่ พอสวดจุดปูดออกมาแนวนี่3ชั่วโมงผ่านไปแน่น <laughs> โอ้ย สิสุกหรือสิไหม้เนาะนี่ดำปื้อๆแนวนี้นะครับ เอาก็มาลุ้นกันครับมาเช็คตรวจเช็คคุณภาพกันว่ามันจะเป็นอย่างไรเนาะ ที่นี่เขาก็จะมาปอกเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร สำหรับ หมองนี้นี่ สมัยผมเป็นเด็กน้อยกินได้เลยครับผมกินเลย แซ่บคือกันนะ แซ่บ ทั้งแซ่บคือเก่าเลย <laughs> แซ่บคือตอนเป็นเด็กน้อยอยู่ ตรง จุกปิดนี่ครับ แซ่บ มาที่นี่ก็นี่มาพาเนาะ พาเบิ่งมาลุ้นกันนะครับ จังได เหมือนกับที่เขาขายเลยนะครับ บัดที่นี่ สิมาสีก เบิ่งว่า มันเป็นจั่งใด ข้างในนะครับ อึบ อันนั้นแอนมาลุ้นกัน มาลุ้นกัน ห่วย มาลุ้นกัน เอา ตัวปีมันกินแซ่บ แซ่บครับ แซ่บตัวนี้ ปีมันอร่อยเหมือนเดิมเลย พอครับ ครับ นี่ สวยงาม สวยงาม โอ้ คือเละแท้เนาะ ทั้งเทิง ใหม่นิดนึงครับ สุกเบิดเลย สุกฮอดก้นนะครับ สุกฮอดก้นนะครับ สุกเลย สุกฮอดก้น แซ่บ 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 หวานโพด ให้มันหวานหลายโพดครับ หวานโพด คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ